กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอย่างไม่เป็นทางการของผมนะครับ นาย Xerionic นะฮะ ค่ำคืนนี้นะครับเราอยู่กับ Warhammer โฟร์ตี้ เค นะฮะ กับชุด Starter ชุดใหม่นะครับ ของ Edition ที่ แปด ชุด Know no fear นะฮะ ก่อนอื่นขอเกริ่นนิดนึงนะฮะ อ่า Warhammer ใน Edition ที่ แปด เนี่ย ออก Starter มา สาม ชุดนะฮะ ชุดบนคือ Dark Imperium นะฮะ ชุดกลางนะครับ ที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็คือ Know no fear Starter นะครับ แล้วก็ชุดเล็กนะฮะ ก็คือชุด First Strike ซึ่งผมไม่ได้ซื้อมา โอเคนะฮะสำหรับตัว Know no fear เนี่ย ก็ถือว่ากล่องใหญ่น่าดูเลยเมื่อเทียบกับมือผมนะฮะ อ่า ขอเกริ่นอีกนิดนึงว่า กล่องนี้เป็น Miniature Warhammer กล่องแรกในชีวิตของผมนะฮะ อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นกันพลามาตลอดนะ <laughs> ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรนะฮะ เอานะฮะ ดูกล่องทั่วๆกันก่อนนะฮะ อ่า ตัวกล่องนะครับก็เป็น Space Marine นะฮะกำลังต่อสู้ดุเดือดกับ Death Guard นะฮะ แล้วก็นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น อ่า ตุอ่าเป็นภาพโชว์ของ Miniature ชุดนี้นะครับ แล้วก็นะครับขอ ขอบคุณนะครับร้าน Legendary War Game นะครับเป็นพิเศษนะครับที่ ได้ให้คำแนะนำในการซื้อกับผมเป็นอย่างดีนะฮะทั้งที่เป็น Miniature กล่องแรกก็ขอโทษด้วยที่อาจจะทำให้รำคาญนิดหน่อย <laughs> โอเคฮะ เราก็จะค่อยๆลอก หวังว่าจะไม่มีหลุดติดออกมาเนาะ ครับผม อ่า ตรงนี้นะฮะ ตรงหัวกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น เดือยนะฮะ สำหรับเปิดกล่อง ซึ่งก็ทำ ทำกล่องออกมาได้แข็งแรงมากนะฮะ เมื่อเทียบกับกล่องของกันพลา ข้างในก็มีนะฮะ มีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะฮะ นะครับ อ๋อ อย่างนี้นะ โอเค ขออนุญาตนะครับ วางกล่องนิดนึง โอเค ชูบ เอาละ แล้วทีนี้เราได้อะไรจาก ตัว miniature ชุดนี้บ้างนะฮะ อันแรกนะครับ นี่นะฮะ เป็น ฐานของตัว miniature นะฮะ ซึ่ง ดูเหมือนจะต้องใช้กาวติดนะ เพราะว่า ดูเหมือนจะต้องใช้กาวติดนะ เพราะว่า แล้วก็อันที่สองนะครับ ลูกเต๋านะครับ อ่า หกไว้ได้นะฮะ มีน้ำหนัก เรียกว่าไงดีอะ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะฮะ แต่ก็เป็นลูกเต๋าขนาดที่หาซื้อได้ทั่วไป ตัวนี้ขอข้าม แล้วก็ตัวนี้เป็น อ่า เป็นฐาน เป็น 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 เป็นตัวยก unit นะฮะ ตัวยก unit ซึ่ง ในกันพลาถ้าซื้อเกรดดีๆเองก็จะมี ตัวเนี่ยนะฮะ เอาไว้ตั้ง unit ที่บินได้นะฮะ โอเค ส่วนต่อมานะฮะ เป็น เป็น สีเขียวนะครับ ชุดนี้ อ่า เป็น miniature นะครับ ที่ ทำออกมาได้มีความละเอียดค่อนข้างมากนะฮะ เป็น miniature ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตัดออกมานะ ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็น ยังประกอบออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ว่าเนื้องานกับเนื้อพลาสติก เนื้องานกับเนื้อพลาสติกนี่ก็ ดีมากนะฮะ เกรดดีมากเลย โอเคครับ ต่อมาก็นะฮะ ตัวนี้เป็นชุดของฝั่ง Space Marine นะฮะ ดู สีสันก็น่าจะรู้นะฮะ แล้วก็ งานก็ ค่อนข้างจะละเอียดเช่นกันนะครับ อืม อันนี้ แล้วก็ อันนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นฐานเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามีความใหญ่โตมากกว่าฐานอันอื่นๆ นี่อีกอันหนึ่ง โอเคฮะ ตรงนี้เป็น ตัว book นะฮะ ตัว book ของ Know No Fear นะฮะ ซึ่ง เออ ครับผม ค่อนข้าง ที่จะ สวยและทำออกมาได้ดีนะฮะ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นนะครับคู่มือการประกอบนะฮะ โอเค ตัวนี้ขออนุญาตวางไป แล้วก็ตัวนี้เป็น หนังสือนะครับ ข้างในก็มีอาร์ตบุ๊ก นะครับ แล้วก็ มีการโชว์ unit นะฮะ มี step การเล่นนะครับ วิธีการเล่น miniature นะฮะ แล้วก็ mission นะครับ mission ตัวนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งจะหัดเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือการพาได้อย่างดีเลยนะฮะว่า มี mission กี่ mission นะฮะใน ในเล่มนี้ที่แถมมาให้ ว่าไงดี เอาเป็นว่ากล่องนี้ เล่นกันได้กี่ mission ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเนื้อหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้ามีเวลาว่างพอผมจะ เอามาทำให้ ทุกคนได้ดูกันนะฮะ โอเค มีมีหก mission นะฮะ แล้วก็ มี core rule นะฮะ กฎหลักของเกมนะครับ เป็น phase ต่างๆในการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น Data Sheet นะฮะ ที่บอกว่า ตัวของ Miniature นะครับ มีค่าพลังยังไงบ้างนะครับ โอเค ขออนุญาตข้ามนะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นหน้า Artwork นะครับ เป็นหน้างานที่ไม่รู้ว่าชาตินี้นี่ผมจะทำสีได้แบบนี้หรือเปล่านะฮะ ถึงแม้จะเล่น ทำสีกันพามาบ้างก็เถอะนะ ครับผม ต่อมานะฮะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น แผ่น แผ่น ภารกิจนะฮะ เป็นกระดานอย่างย่อมนะฮะ เป็นกระดาษปริ้น ไม่ได้มีพื้นผิวที่ขรุขระหรือไม่ได้เป็นผ้านะครับ ต่อมาก็ ไม้บรรทัดนะฮะ ไม้บรรทัด สิบสอง นิ้วนะครับ บ่งบอกแบบเป็นนิ้วเป็นนิ้วเลยว่า miniature ของเราจะเดินไปในทิศทางไหนกี่นิ้วอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะฮะ เป็น transfer sheet นะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับว่า ตัว transfer sheet เนี่ย เขาเอาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะ ก็ ถ้ามีโอกาสผมก็จะขอเวลาสักนิดนึงไปศึกษาตัวนี้ก่อนนะฮะ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่เสียเวลากันมาเกือบ สิบ นาทีนะฮะ ในการฟังรีวิวครั้งแรกของผมนะครับ อขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับร้าน Legendary Wargame นะครับ ที่ให้คำแนะนำกับผมเป็นอย่างดีนะฮะ แล้วก็ เจอกันโอกาสหน้าครับ